ผมเชื่อว่า หลาย ๆ ท่านก็ ว่าเขาแหละ แต่ผมยังเชื่อนะ ยังมีคนที่อยากใช้ เพราะบนท้องถนนผมยังเห็นขับอยู่หลายคันนะครับ อันนี้ความจริงนะ นี่คือ Mercedes-Benz รุ่นหนึ่งที่ต้องใช้คำว่าราคาตกเยอะที่สุดครับ ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปไปเลยแล้วกัน เหตุผลก็เพราะว่าเขามีสิ่งที่จะต้องซ่อมซึ่งมีราคาสูงนะครับ หลักๆอยู่ สอง เรื่องครับหนึ่งนะครับคือแบตเตอรี่ครับ ต้องบอกว่าเป็นแสนเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือเรื่อง wet clutch นะครับ อันนี้ก็ถ้าใช้ไปหลาย ๆ แสนโลก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ แต่ก็สามารถทำได้นะครับ ราคาก็ หมื่นแบบปลายๆนะแปดหมื่นอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณแสนบวกลบแล้วกันอย่างนี้นะครับ ในการซ่อมแซมเขานะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยเหตุผลเนี่ยแหละครับ ก็เลยทำให้รถรุ่นนี้ราคาตกลงเยอะมากๆนะครับ สงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าเขาคือรุ่นอะไร รถคันนี้คือ Mercedes-Benz E สามร้อย Bluetec Hybrid คันนี้เป็นตัว Exclusive ครับ รถปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับ ออกใหม่สามล้านเก้านะครับ รู้ไหมครับว่าเขาหายไปเยอะมากๆเลย วันนี้เหลือแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวนี้ผมแจ้งนะตั้งแต่ต้นคลิปเลย ก็ถ้าใครดูแล้วก็กลัวก็อาจจะไม่ได้ดูต่อแล้วกันนะ แต่ถ้าใครอยากดูรถคันนี้ต่อก็ตามกับผมมาได้เลยนะครับ มาดูกันตัว Exclusive นะครับ จะได้กล้องรอบคันมานะครับ นี่จะมีกล้องรอบคันด้วย อ่ะแล้วมันต่างกับ เอ เอ็ม จี ยังไงหลักๆ ผมต้องบอกว่า Exclusive เนี่ยได้ออปชั่นมานะครับ แต่ว่าหลังคาเนี่ยจะเป็นหลังคาแข็งครับ ใครไม่ชอบหลังคาแก้วนะ ก็ Exclusive อาจจะตอบโจทย์ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็ต้องแจ้งก่อนว่าถ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยมันจะได้ High Performance เนาะ ถ้า เอ เอ็ม จี และ Exclusive จะได้ตัวเดียวกันก็คือ Intelligent Light System นะครับดูสภาพสีรอบคันเลยคันนี้มีสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย เล็กน้อยมากๆนะ เล็กน้อยมากๆ คันนี้ไมล์แสนปลายแล้วผมบอกก่อนแสนเก้านะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวดูสภาพสีโดยรวมก่อน นะครับ อ่า ดูล้อหน่อย ล้อได้เป็น multi-spoke นะครับ นี่เห็นไหม โอเคนะคุณผู้ชม ถือว่าดูแลมาดีเลยนะครับ ดูฝั่งนู้นหน่อย นี่ครับ ดูเลยเห็นไหมครับ โอเคนะ ดูแลมาดีนะ สภาพสีสันโดยรวมโอเคเลย แล้วก็คอยได้ไฟเลี้ยวสองชั้นที่กระจกมองข้างมาด้วยนะครับ Mercedes-Benz เป็นผู้คิดค้นไฟเลี้ยวเนาะ อืม โอเค มา ด้านหน้านะครับจะมีดาว นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าคนขับมองมานะ มันจะเหมือนเป็นตัวช่วยกะระยะนะครับ ว่าล้อทางซ้ายของเราอ่ะใช่ป่ะฝั่งผู้โดยสารอ่ะเหยียบตรงไหนอยู่ แล้วก็มองมาเลยทะลุตรงกลางดาว มันจะบอกว่าล้อซ้ายกะระยะอยู่ตรงไหนนะครับ ดูเครื่องยนต์กัน คันนี้เครื่องยนต์ทนมากๆนะครับ ก็เป็นรหัส โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซีซี นะครับ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ต้องบอกว่าอัตราบริโภคน้ำมันคันนี้ โอ้ใช้คำว่าประหยัดมากๆนะดีเซลรู้กันอยู่แล้วว่าประหยัดนะครับ แล้ว sizing ขนาดนี้วิ่งทางไกลใน ยี่สิบ โลลิตรสบายๆ ใช้ทุกวันนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับ คันนี้โครงสร้างสวยนะครับ นี่โครงสร้างสวยนะครับน็อตไม่มีแกะเลยนะคุณผู้ชม ตามมาดูต่อนะครับ นี่นะครับน็อตไม่มีแกะเลยนะครับ ซีเรียลคมทุกอย่างสวย น็อตไม่มีแกะนะครับ อ่ะแล้วก็ดู Mercedes-Benz ก็ต้องดูด้านหน้าตัวรถด้วยนะครับ นี่เลย ตัวหนังสือคมๆชัดเลยนะครับ โอเคนะ หนึ่งสองสามเลยนะครับอ่ะตามมาดูกันรอบคัน นี่นะกระจกมองข้างก็มีกล้องนะครับ กล้องอยู่ด้านใต้นะครับ มาดูภายในกันครับ ตรงนี้มีตำหนินะ ผมให้ดูนี่ ปุ่มมีลอกครับ ปุ่มมีลอก อ่ะสองปุ่ม ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้เนาะดูภายในต่อ สภาพเบาะสวยเลยครับคันนี้ พวงมาลัยก็ยังสวยอยู่เลยครับ โอเคนะครับอ่ามาดูกันต่อครับเบาะหลัง อ่าด้านหลังไม่มีลอกนะครับ ปุ่มอ่ามีม่านข้างให้มาด้วยนะครับ ดูภายในครับ โอเคนะครับ อ่ะก่อนจะดูท้ายรถผมขอพาไปดูด้านหน้าก่อนนะครับ โอเคครับคอนโซลครับ โอเคนะครับ สวยงามดูสภาพเบาะต่อเลยครับ อ่าทางด้านท้ายบ้างนี่แบต อี สามร้อย นะครับ Bluetec Hybrid นะครับ ผมเชื่อว่า หลายๆท่านก็ ว่าเขาแหละ แต่ผมยังเชื่อนะยังมีคนที่อยากใช้เพราะบนท้องถนนผมยังเห็นขับอยู่หลายคันนะครับอันนี้ความจริงนะรวมถึงว่าเรามีรถเนี่ยไม่ว่าจะกี่คันกี่คันเนี่ยมีคุณลูกค้าสนใจรุ่นนี้กันเยอะมากๆแปลว่าผมเชื่อว่าคุณลูกค้าน่าจะฟังคำแนะนำผมเนาะไปกดเข้ากลุ่มนะหาอู่ที่ถนัดในรุ่นนี้คุณก็จะได้ค่าซ่อมที่ราคาไม่แพงด้วยแล้วก็ได้คำแนะนำจากเพื่อนๆด้วยนะครับ ทำการบ้านไว้เลยก็ได้นะครับไปหากลุ่มเข้าก่อนนะคุณผู้ชม อ่ะดูฝาท้ายครับเปิดขึ้นมาโหพื้นที่เก็บของกว้างมากแล้วก็ลึกด้วยนะครับ นี่ครับมีชุดซ่อมยางอยู่ครบตัวลากจูงอยู่ครบนะครับ นี่กล้องมองหลังอยู่นี่ครับ แต่รุ่นนี้จะไม่ได้อยู่ใต้ฝาพับนะคุณผู้ชม มาขึ้นเบาะหลังกันเดี๋ยวนั่งให้ดูนะครับ E-Class นั่งหลังได้นะ ผมนั่งได้ แต่ผมปรับเบาะหน้ามาเยอะไปหน่อย นะครับ แต่ headroom ยังมีนะครับ แล้วก็เขาจะมีปุ่มปรับแอร์อยู่ตรงนี้ด้วยเนาะนี่ โอเคเลยนะฮะ ตัวเบาะสภาพสวยมากเลยนะคันนี้ ด้านหลังแทบไม่มีการนั่งเลยมั้งเนี่ย แล้วก็นี่เห็นเสาบีไหม มีแอร์ด้านข้างด้วยนะครับ มีตรงกลางและข้างนะครับ คือ E-Class เนี่ยเป็นรถขนาดกลางนะ ผมว่านั่งโดยสารก็ได้ใช้คนเดียวก็ได้ มัน multifunction อะ มา นั่งเบาะหน้า headroom เหลือเลยนะครับ headroom เหลือ อ่ะโอ้ยเบาเสียงก่อน หน้าจอตรงกลางนะครับ ผมให้ดูกล้องรอบคันนะ นี่นะครับกล้องรอบคันที่ตรงนี้มันดับอยู่เพราะว่าประตูตากล้องผมเปิดอยู่นะครับ ไม่มีอะไรนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงนี้ก็เป็นคีย์ลัดนะครับ สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ นี่ ม่านหลังนะ เดี๋ยวผมเอาลงให้ดูตอนนี้ผมเปิดอยู่หันไปดูนะ เดี๋ยวผมกดเอาลงก่อน นี่ใช้ได้นะครับ โอเคแอร์เป็นระบบ auto แล้วก็แยกโซนอิสระด้วยนะครับ อ่าปุ่มอากาศหมุนเวียนภายในรถจะปลดทุกครึ่งชั่วโมงเนาะ ก็ป้องกันไม่ให้ออกซิเจนไม่เพียงพอแล้วกัน ปุ่มต่างๆ สวยงาม jog wheel สวยงาม น้ำมันแขนสวยงาม เปิดขึ้นมาใช้ได้ปกติไม่มีหักตรงนี้ด้วย E สามร้อย ตรงนี้ชอบมีปัญหา นะครับ นี่ แล้วก็ดันไปล็อกอยู่ แล้วก็ดันมาใช้ได้นะครับ พวงมาลัย multifunction มี paddle shift นะครับ สวยงามเลยหุ้มหนังนะ ไมล์คันนี้แสนเก้านะครับ แสนเก้านะครับ ให้ดูเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ไปสรุปหน้ารถกัน ย้ำอีกทีครับ รถคันนี้คือ Mercedes-Benz E สามร้อย Bluetec Hybrid ตัว Exclusive รถปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับ ออกใหม่สามล้านเก้าวันนี้เหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจทดลองขับสามารถติดต่อมาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ รถผมมีเยอะยิ่งแคมรี่ดูจอดรอไว้เต็มเลย บี เอ็ม ไฟฟ้าก็มี นะครับเบนซ์รุ่นอื่นก็มี นะยังมีให้เลือกอีกหลายคันมาทดลอง feel ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงรถยนต์มือสองคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ